ไปค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้เฮาสิไปพุ่นเด้อค่ะมื้อนี้เข้าสวนเด้อค่ะเนาะไปพุ่นละไปเบิ่งสวนกันว่ามันสิมีหมากไม้ให้มันสุกให้เฮาได้เบิ่งกันอยู่บ่เห็นบ่
มันตัวกระโปงนั่นดอก
<laughs>
เป็นละว่าลาย
ลำทางกันเห็นบ่ลำธาร
คอยเห็น ไอ้ยะ
ไปสวนพุ่นบ่เฮา
อืม
ไปสองคนพี่น้องสิพากันเข้าสวนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไปเบิ่งสวนกัน หมากไม้มันสิสุกบ่เนาะไปเบิ่งหมากมี่หมากม่วงกันมันเข้าสวนกันเนาะ ผ่านลำธาร ไปค่ะ นี่มันสิสุกอยู่เนาะหมักมี่กับหมักขนุนกันนั่นล่ะค่ะหมักขนุน คนในเมืองเพิ่นเอิ้นหมักขนุนแต่บ้านเฮาเอิ้นหมักมี่ ไปค่ะ อันนี้มันก็อยากไปน้ำเนาะย่างน้ำหลังเลย น้ำหนาเลยไป ไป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  เข้าสวน ติดตามได้เพิ่นนี่ก็ไปใส่ก็ไปน้ำทุกเส้นทาง องครักษ์น้อย ตัวนี้ซื้อว่าใดก่อน
น้อย
บักน้อยบ่
น้อย
อีน้อย
พูดระบบ พูดระดี
ปุ่นมาทั้งคู่ได้เพิ่น คู่ขาเพิ่น ไปใส่ก็ไปนำลงน้ำก็ไปนำไปให้ไปสวนก็ไปนำเพิ่นสองอันนี้
ม่วงซุกม่วงซุกเลย ซุกเลย
มักม่วงน้อยสุกเด้อเด้อนี่ล่นละ
หมางหวานได้แบบม่วงบ้านเขา
มักม่วงบ้านเฮามักม่วงน้อยบ้านเฮา ชมแน่ โชว์แน่โชว์แน่
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ มักม่วงน้อยมาเก็บมักม่วงน้อยเราจะเข้าสวนกัน องครักษ์น้ำหนาละเพื่อนเพื่อน ไปใส่ไปนำไปไหนไปกัน ว่าแต่เขาเอารถไถออกนี่แล่นขึ้นก้อนรถ สองพี่น้องเพิ่น ผ่านสวนเฮาสิเข้าสวนกัน ผ่านโรงเรียนค่ะ โรงเรียนเด็กน้อยโรงเรียนอนุบาล สุกมาเนาะบักมี่เฮาเนาะ
พูดอะไร
อ่านดกค่ะพี่น้องปีนี้ ดกคัก เห็นปะ บ่เห็นปะ พันยังอันนี้
หอมแล้วหอมแล้ว
อันนี้พันยัง
อันนี้สงสัยอัน พันเมียงว่ะ มันเป็นสีชมพูดอก พันเมียง
เขามีหนังคือฝ่ายฝ่ายบ่
หนังเหมือบ่มีดอก
เขามีหนัง
แค่นี้เลย
มันสุกอีหยังคือมันขาดออกเลยนี่โคโลออกเลย
โอ้ยขาดใส่หันดิขวดมัน
ฮะ เอ๊ะขวัญมันนี่เขาฟันเลยเด้ ขาดโคโลออกเลยนี่เขาฟันออกแล้ว
บ่แม่นหอมบ่
จักเลยดีเด้มันออกได้จักผู้ได้ฟันมัน
ดีเบิ่งดู
แข็งโกโดอยู่ จะมาฟันออกแล้วรากมันนะ มือดีฟันแล้ว <laughs> ขาดออกได้พี่น้อง เหลือแต่น้อย
ไอ้หนักบ่เอาไป
จักหนักบ่เอาไปไม่ได้บ่ ดูพี่น้องดกคัก
โอ้ยสุกหล่นลงเบิด
นะนะนะ
เป็นกองเอาเนี่ย
สุกระบอกเอ้ยอยู่ <laughs> ลงของ อะเนี่ยเปียกเบิดแบบนี้พี่น้องเอ้ย ตกของ
อย่าท่ายนะ
หล่นแหละนี่
มันสุกมันโดนลงมาแต่เทิง
สุกกระล่นล่ะเป็นพันธุ์อย่างน้อนี่เนาะ มันเด้ เอ้ยมันเหี่ยว ปาดพะนะพะนะ นี่มันใหญ่ๆตกน้ำเปียกเบิดแบบนี้ อันนี้เป็นหยังมันขาดลงบ่ กอกอ้อเนาะอยู่นี่
ขาดนักโคตร
โอ้หนักหลาย ทำไม
วันหนึ่งครับ สุกบ่สุกบ่
บ่สุก มันบ่สุกเขาฟันถิ่ม แบบว่ามันหล่นก่อน มันบ่สุก
มานี่ก็ได้เด้อ
นี่สะท้อนบ้านเฮา มักสะท้อน
กินแล้วหอมหอม
มักสะท้อนบ้านเฮาเอิ้นมักต้อง <laughs> ภาษากลางเอิ้นสะท้อนบ้านเฮาเอิ้นมักต้อง แม่เยลาเราบ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ยมักสะท้อนเป็นจังไดมักมักต้องอ่ะเป็นจังไดมักสะท้อนเป็นจังไดแล้วเราไปซื้อมากินกับเขาแล้วว่ามันคือสิหวานเขาเขาโฆษณาขายเขาว่าสะท้อนหวานๆค่ะสะท้อนหวานๆกระท้อนหวานๆนะคะ เยลาแล้วก็ไปซื้อมับแล้วว่ามึงเด้อกูสิกินกับข้าวหวานๆแล้ววะ อามาก็กัดควบ มันก็ฝาดเด้พี่น้องเอ้ย หมากกระท้อนเฮาน่ะมันฝาดข้างนอกถ้าที่กินข้างในมันก็แต่เป็นหวานๆแล้วเราบ่ฮู้ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าโบราณ
ก็สิ สูตรเก่าบ่
แล้วบ่ฮู้จักหมากสะท้อน กัดเข้าไปก็ฝาดก็แล้วก็ดึกตึมลงบ้านแล้วก็ว่าโอ้ยอีห่ามึงเอ้ยขี้ตัวกู ฝาดปานนี้แล้วก็ว่ามันหวานแล้ววะ แล้วกันหัวกันว่าซั่นผู้เฒ่า อันนี้นะเพิ่นฟันแล้วคือยังเพิ่นสิเบรกไปบ่ได้เนาะ หนัก ลงไปตอนนี้มึงดู มองได้ก็ที่ว่าเขาไปเบิ่งเห็ดกันเมื่อน่ะ ไปยายโจพาไปเบิ่งเห็ด เห็ดผึ่งตับเต่า เลาะหัว ออกบ่บุ เอาไป องครักษ์
น้ำไม่บ่ออก
ยุงลาย
คือยาวเลยบ่น้ำไม่ก็
หึ
น้ำไม่ก็น่ะคือยาวเลยบ่
ใช่ ออกแล้วบ่
ออกแต่ปีกายนี่บ่ทำไม
ไอ้ห่าแดงๆนะโอ้ยแต่ปีกายนี่ ในสด มาแนมก่อนเอาไม้พี่น้อง ออกบ่ หมักนัดพี่น้องสับปะรด เบิ่งได้หน่วยหนึ่ง สับปะรด โอ้ย มีไข่อยู่บ่สู มีแต่ไข่น้อยๆ บ่ออก
โอ้โหโต
ไม่ได้ออก ไม่ยังก่อนนี่
ไม่โกะ
ไม่โกะบ่
ไม่โกะ
ไม่โกะเนาะไม่โกะพี่น้อง หน่อไม้โกะ ไม่โกะ ภาษาอีสานเอิ่นไม่โกะ ภาษากลางจักเพิ่นเอิ่นไม่อิหยัง
เฮ็ดฮอตนี้ สุ่มฉบา
ออกบ่ มันไม่ออก ท่านออก ยังต้นปีอยู่ไม่ทันออก
อืม ยังออก
นี่ ออกบ่
จุ่มและลม
เออมันจะเป็นเต้าๆน้อยๆน้อยๆอยู่พี่น้อง
อืม
มันจะเป็นเต้าๆน้อยๆได้อยู่แต่ไม่ใหญ่ มันทันใหญ่ ไม่อีหยังตัวนี้ไม่หวกบ่ไม่หวก ไผ่หัวควานบ่
ออกแล้ว
ไผ่หัวควานกำลังสิแตกหนอ บ่ทันใหญ่
ฟังตรงนี้หน่อย
อืมยังน้อยอยู่ หัวแกนกำลังเป็นหัวแกนน้อยๆ
ที่หมูได้ว่าเฮ็ดยูคาออกเขาเก็บ
นั่นแหละมันออกมาเลย
เอาได้หลายได้เขาเก็บ
ไปกันค่ะพี่น้องไปเบิ่งหมองที่เฮ็ดยูคา เฮ็ดผึ่งขมเฮานะมันกำลังสิออก ไปเบิ่งก่อน มันสิได้อยู่บ่
มันสิออกบ่บ่ออก
มันสิออกหรือบ่ออกพากันไปเบิ่ง หายางเลาะเลาะสวนแล้วก็เลาะป่าไปทีพี่น้องเอ้ย หมากอีหยังอันนี้ อันนี้หมากอีหยัง หมากเหมาโคนบ่ หึ
โอ้ยนี่ดีกว่าโอ้สมอ่ะ
<laughs>
วาย สมอีหลี พกมันก็ตายเลย นี่คือไง
ลูกนี่ใหญ่แล้วเด้ อุ้ยสิสุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วไปรถใกล้ๆแล้วล่ะตากำลังเหิง
อืม
สองลูก
นี่ เอา
คำว่าตากำลังเหิงกะภาษากลางเพิ่นก็สิเอิ้นว่า มันแก่เต็มที่นะคะแต่ภาษาอีสานเฮาเอิ้นว่าตามันกำลังเหิง
ตี
ตาตีตาเหิง
เอาเอิ่นตาตี
มันใหญ่มันแก่แล้วแก่เต็มที่แล้วใกล้สิสุกแล้ว ใกล้สิกินได้แล้ว
มันอยู่ใส่บักเฟซยูคามันมันกกมาเขาบักแล้วบ่ คือบ่ออก มันกระแดงใช่ไหม
มีอยู่บ่ เนี่ยมันคือมีสายน้ำสายน้ำมันมาฮอดที่บ่
เขาเห็นยัง เขานำมากิน
โอ้หมกม่วงก็บ่มี
การเขียดน้อยกับการตอนนี้ปากเขียน
มีแต่ต้นมัน หมกม่วงก็บ่สุกบ่เป็น นี่หยังเสือกเสือก อีหยังต้นอีหยังล่ะ
แขม
โอ้
อันนี้ตีแขม
รีวิวอันนี้ต้นแขน
มันออกมันคงออกแค่นี้แหละ
นี่ อันนี้แขมได้นี่ ต้นแขม ถ้าเป็นคนลาวคนอีสานเพิ่นก็สิฮู้ดอกค่ะว่าอันนี้ต้นแขมนี่เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง
ไปหวยปะ
เพิ่นเอาไว้ถักฟอยค่ะ
นั่นมันไม่หวย
หรือว่า คนไทยบางส่วนก็อาจสิบ่ฮู้หรอกหรือว่ายังจังเป็นคน อัน ต่างประเทศเขาก็บ่ค่อยใช้กันเขาก็สิบ่รู้หรอกว่าไอ้ต้นอิหยังคืออิหยังแขมคืออิหยัง แคมเอาไว้ถักฟอย ให้ฟอยสำหรับทำความสะอาดบ้าน กวาดบ้าน กวาดขยะหลังบ้านในครัว แต่ว่าคนรวยๆเพิ่นบ่ค่อยใส่ดอกเพิ่นใส่เครื่องดูดฝุ่น แต่ซุมเฮา อัน ชนบททั้งซุมเฮานี่ใส่ตัวนี้ เลาะเด้อค่ะมื้อนี้เลาะ เลาะป่าเลาะห้วย เพื่อมันเห็ดมันออกล่ะ หาเลาะเบิ่งเห็ด องคลักษ์ก็มาเต็มที่บัดนี้มาทั้งสามเลย
ออกเลย
เอ้ย
เพาะ
พูดพูด เอ้า มีหยังเนาะเห็นหยังเนาะ พูดค่ะพี่น้อง ไปใส่ไปน้ำ พูดพูดอาบน้ำแล้วเพิ่นฮ้อนแล้วค่ะ เห็นบ่ พูดเพิ่น ลอยน้ำแล้วเพิ่น ฮ้อนเพิ่นนี่ขี้ฮ้อน เห็นบ่ พูด เล่นน้ำอย่างคักชื่นใจ ลอยคลองแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเพิ่นนี่มักเล่นน้ำ พูดพูดพูด ปักหนึ่งพูด พูด เล่นน้ำไปใส่ไปน้ำมันว่าแต่สตาร์ทรถไถมือได้ละแล่นขึ้นโลด เป็นคลองน้ำค่ะพี่น้อง นะ นี่เป็นหัวไม่ยังนก โอ้ บึงเลาะห้วย บ่มีเห็ดก็บ่ออกหน่อไม้ก็บ่เห็น โอ้เย็นชื่นใจ ไปไหมเอาไหมน้อยเอาไหมเอาไหมไม่ยังน่ะลูกยังน่ะ
ไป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  แล่นแล่นเลย นี่ ไป ไป
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลงมา เร็ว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  ดูเลย
พูดพูด เพิ่นว่าปลาเพิ่นเห็นใบไม้เพิ่นว่าปลาได้
โดดนี่ดูนี่ ปกติก็เก็บขยะขึ้นน้ำเลย น้ำเด้อเก็บขยะ เก็บหน่อไม้บ่ออกบ่
บ่เห็น เก่งเด้อเพิ่นสามโตก็ได้ นั่น
ไปเก็บขึ้นมาไป
ขยะไหลตามน้ำเพิ่นก็เก็บได้บ้านเพิ่นเพิ่นอยู่
เก็บลงเก็บออก เก็บไหมเก็บไหม
บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ห้วยลำธารจังซี่ล่ะค่ะ
เก็บขึ้นไป
เวลามันไหลมาเพิ่นก็สิมาเก็บขึ้นเพิ่น
เก็บออกเก็บออก
ถ้ามันเป็นพวกขวดพวกพลาสติกพวกนี้เพิ่นสิลงไปลอยน้ำเล่นน้ำพักพัก เก็บขึ้น ข้างๆบ้านมันมีแต่ขวดเพิ่นเก็บขึ้นมากองไว้ สามเพิ่นสามสหายเพิ่น บ่ค่อยมีเวลาเจ้าของบ่ค่อยมีเวลาพาอันไปเลาะเด่น เพิ่นคาแต่เฮ็ดงานเพิ่น มื้อนี้ก็พากันไปเปิดงานใหม่ รับเหมา เฮ็ดหมดทุกประเภททุกชนิดเฮ็ดเบิดผู้ใดติดต่อผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อค่ะเด้อ ตั้งโครงมุงหลังเทพื้นก่อฉาบ
งามอยู่บ่เบิ่งรูปเบิ่งรูป
งานฝ้า
โอ้ยบ่งามเขารูปเขา
มีหมดทุกอย่าง รีวิวมาทางนี้แน่ นี่หัวหน้าผู้รับเหมา หันมาเนี่ย หัวหน้าผู้รับเหมาเด้อนี่เพื่อจะได้สนใจติดตามมาเบอร์โทรมา
ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสี่สี่หกหนึ่งแปด
เออสนใจติดต่อมาเด้อค่ะเด้อ
สนใจติดต่อด้วยนะ
รับทุกประเภท ก่อฉาบ ยกโครงมุงหลัง งานเหล็กงานปูน งานฝ้า งานกระเบื้องได้เบิดเลยค่ะ สนใจก็ติดต่อมาค่ะ เพิ่นรับเบิดทุกอย่าง งานเล็กงานน้อยบ่ว่า งานส้วมเฮ็ดแต่ส้วมก็เฮ็ด <laughs> งานน้อยๆเล็กๆก็รับเบิด ว่าแต่ว่าง หัวหน้าผู้รับเหมาเพิ่นมื้อนี้ไปแล้ว
เราได้ยิบถึงได้เอาถึงตั้งบ้านเหาะหอนี่เยอะเลย
คักเด้อพี่น้องมันนะมันมันสิเป็นแบบบ้าน นั่นคือน้ำตกน้ำไหลลงไปนะคะ อันนี้มันจะเป็นทะลุสายฮอดบ้านเฮาบ่หัวเลย
เออ
ห้วยนี่มันเลาะไปฮอดไส
ไปบ้านเฮาเถอะก็สะพาน
ฮอดสะพานพุ่นน่ะบ่ นี่ค่ะพี่น้อง ลำห้วยค่ะ ชีวิตแบบธรรมชาติเนาะบ้านเฮาก็อยู่กันจั่งซี้หากินกันจั่งซี้ยามมีปลามันก็ ตก ใส่เบ็ดตกปลาใส่มอง หากินกันจั่งซี้ล่ะค่ะบ่ค่อยได้ซื้อ ถ้าเฮาอยู่ในเมืองนี่โอ้ยแต่เฮาลงไปมักพริก เออชูรสน้ำปลาอิหยัง ซื้อเบิด แต่ถ้าเฮาอยู่กันจั่งซี้ปลาก็มีเห็นบ่คะ นั่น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 ปลาค่ะปลาซิว อู้ปลาซิวหลายหลาย ปลาซิวตัวบักใหญ่เนี่ย โอ้โอ้พะนะพะนะ มีป่าเด้อค่ะพี่น้องเห็นอยู่บ่ อันปลาซิว ปลาซิวอ้าวปลาซิวลอยอยู่ในน้ำ บ่ โอ้มีฮอดปลาซิว เห็นบ่ค่ะพี่น้อง